สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาไลฟ์สดนะคะ ทดลองไลฟ์สดค่ะ แนวตั้งนะคะ ที่สวนผลไม้ เพื่อนๆ ตอนนี้ยามเย็นค่ะ ประมาณ1 ทุ่ม ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มีแดดอยู่ก็เลยลองไลฟ์ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ต้น ลูกพรุนนะคะ พรุนค่ะพรุน ตอน มันจะเป็นดอกสีขาวเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ1 ล้านดวงใจ พามาชม ดอกพรุนค่ะ พรุนนี้พอดิบๆมันจะเป็นสี สีเขียวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีม่วงๆ แล้วก็เป็นสีม่วงแก่ แล้วก็จะมีรสอร่อยนะคะ จะพามาชมดอกมันนะคะเพื่อนๆ แล้วดูพื้นนะคะ เขาก็ไม่ได้ตัดหญ้านะคะนี่ ดอกมันค่ะเพื่อนๆจ๋า ดอกมัน เหมือนดอกซากุระเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เนี่ย ที่ประเทศสวิตนะคะ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ พาเพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัด มีต้นเล็กๆด้วยค่ะ ต้นเล็กนี่ก็ดกมากเลย แต่ป้าก็จะอยู่ไม่ทันที่มันออกลูกนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะอาทิตย์หน้าก็จะกลับบ้านแล้วเสร็จธุระก็กลับบ้าน พาชมดอกไม้ ดอกไม้ก็จะเต็มพื้นเลยค่ะ สวยงาม ขอบคุณมากนะคะ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ค่ะ สวนกำลังออกดอกเลยค่ะ กำลังออกดอกเลย มาดูต้นนี้ ต้นนี้ต้นอ่อนนะคะ ต้นเด็กๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ลูกพรุนนะคะ ตอนนี้มันออกดอกเต็มต้นเลย พามาดูดอกขาว ขาวเหมือนดอกซากุระเพื่อนๆจ๋า เนี่ยดอกมัน เนี่ย ธรรมชาติมากเลย แล้วทุ่งหญ้านะคะเนี่ย หญ้านี้ก็จะไม่มีการ พ่นยานะคะเพื่อนๆ เพราะว่า รอให้ดินมันแห้งอีกหน่อยนึงเขาก็จะตัด หญ้านะคะ ไว้ให้วัวกิน นี่ค่ะ ทางนี้ต้นใหม่หมดเลย ต้นใหม่หมดเลย ธรรมชาติมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องทารินี ดอกดกมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะไนท์ฝน ขอบคุณมากค่ะ ลองไลฟ์สดดูค่ะ สวนของเพื่อนกัน เพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะ เขาจะทำสวน เขามีสวน แล้วก็ทำสวนผักขายนะคะ ปีหนึ่งปีหนึ่งเขาทำกำไรเยอะมาก วันนี้มาเยี่ยมเขานะคะ ก็เลยมาถ่าย มาค่ำแล้วค่ะ ค่ำก็เลย ตอนนี้ที่สวิต1 ทุ่มนะคะ ก็ยังไม่มืด ขอบคุณมากนะคะ2 ล้านดวงใจ เนี่ยถ้าต้นใหม่นะคะ มันก็จะติดลูกเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นก็เป็นต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลกับต้น เปียนี่ เปียนี่ก็ ภาษาของเราว่าลูก เดี๋ยว ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้จากธรรมชาติ อันนี้วัวก็กินนะคะ วัวก็กิน สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา Madam Kapi Tanner นี่จะให้ดูนะคะว่าต้นไอ้นี้ ต้นนี้ผัก เป็นผักที่กินได้นะคะเพื่อนๆ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกับ ผักติ้ว คนไทยก็หา ซอกแซกนะคะ คิดถึงบ้านก็ซอกแซกหากินกัน เนี่ยค่ะ จิ้มกับน้ำพริก เดี๋ยวเอาไปแกงก็ได้ อร่อยเนี่ย แต่มันไม่ค่อยมีเยอะ แถวนี้ไม่ค่อยมีเยอะ เพื่อน <laughs> เพื่อนก็รอกันละ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม มองไปทางไหนจะเห็นแต่ดอกขาวๆ เห็นไหมคะ ดอกขาวขาว เต็มต้นเลยแหละ เรียกว่าดอกซากุระก็ว่าได้เนาะ เนี่ยต้นนี้ดูสิคะ นี่ต้นนี้ ต้นเปียนี่ ดอกมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันไม่มีสีเขียว อันนี้เกสรมันก็จะสีขาว สวยมากเลย หน้าใบไม้ผลิก็จะไม่มีใบไม้นะคะ จะมีแต่ดอก เพื่อนๆดูนะคะ ดูพื้นหญ้า ดอกไอ้ที่นี่เขาจะเรียกลือวสาร ดอกฟันสิงโตนะคะ ฟันสิงโตก็กินได้ทั้งดอกทั้งใบนะคะ ดอกก็ เอาไปทำน้ำชาได้ นี่ค่ะดอกมัน ดอกสีเหลืองเหมือนดอกเบญจมาศบ้านเราเลย เนี่ย ยอดมันใบมันก็เอาไปสามารถไปแกงเหมือนแกงขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ เป็นทุ่งหญ้าเลย ทุ่งหญ้าสวยงามมากนะคะ ทดลองไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยดอกเป็นพวงๆเลยสะออนดอกมันเนี่ย ขาว เคยมาตอนที่มันเป็นลูกค่ะเพื่อนๆจ๋า เคยมา เจ้าของเขาก็ใจดีเขาก็ ให้กินให้เอาไปกินกันค่ะ เอาแล้วได้7 นาทีครึ่งแล้ว <laughs> หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ ขอบคุณมากนะคะ4 ล้านดวงใจ4 ล้านดวงใจ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ป้ามาไม่นานค่ะ มาทำธุระ เสร็จแล้วก็จะกลับนะคะ เพื่อนๆจ๋า ให้ดูบรรยากาศ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า มันค่ำแล้วเดี๋ยวจะมองไม่เห็น บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จะจบตรงไหนแล้วนี่ <laughs> จบตรงไหนแล้วนี่